สิบกิโลเมตรนะครับ ลำดับที่หนึ่ง
หาไปเกือบชั่วโมงแล้วไม่รู้
อืม
แตกยับครับ
เนอะ
ท่านจริงๆเลยนะคะท่านต้องซ้อมสม่ำเสมอ
ตอนวิ่งอากาศมันอ้าวครับ กลับตัวกิโลที่สี่ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว
เจ็ดนาทีค่ะ ประมาณเพซห้าจุดสามค่ะ
แล้วขาแรงวันนี้ตัวจริงมานะคะทุกท่านกลืนอยู่ในนี้แหละเรามาลุ้นกันนะคะว่า สิบคนแรกประเภทชาย จะเป็นใครที่จะได้ถ้วยรางวัลสิบคนแรกของประเภทสุภาพสตรี จะเป็นใครนะ
สาม สอง หนึ่ง
กิโลค่ะ สิบกิโลค่ะ วันนี้เราจะปล่อยนักวิ่งของเราในรุ่นมินิมาราธอน ไปก่อนนะคะอีกสิบห้านาทีก่อนนะคะอีกสิบห้านาทีก่อนนะคะอีกสิบห้านาทีค่ะรุ่น รุ่น fun run ค่ะจะเป็นรุ่นต่อไปเตรียมตัวเลยนะคะ
สอง หนึ่ง ขอให้โชคดี สอง หนึ่ง ขอให้โชคดีครับปล่อยตัวห้ากิโลเมตรครับโอ้ตัวเล็กวิ่งไปเรื่อย
<laughs>
สุดยอดโค้ชสุดยอด
ปรบมือต้อนรับนักวิ่ง ห้า กิโลเมตรคนที่สองที่เข้าเส้นชัยครับ
สุดยอดมากๆ
ไปได้ถ้วยอยู่แล้วไปเลยไปได้ถ้วยอยู่แล้วไปเลย
เดี๋ยวลงชื่อก่อนครับอ่าเดี๋ยว ให้ให้ นะครับให้ให้ช่วยจับเลยนะครับห้ากิโลก็เหนื่อยนะ
และคนที่ห้าเข้า
ที่หกศูนย์ห้าศูนย์เก้าครับโอ้สุดยอดครับ รับเหรียญเลยครับเลยครับ ลำปลายมาศนะครับอ่าระวังนักวิ่งลำปลายมาศครับมีคนที่หกครับ ผมขออภัยในความผิดพลาดข้อมูลว่าเราไม่เห็นแต่ว่าเข้าแล้วสามท่าน นักวิ่งทีมชาตินักวิ่งระดับเขตนะครับระดับตัวจังหวัดเราวิ่งสามกิโลครับเดินต่อเลยครับ คนที่สิบสี่ สิบห้าครับเนี่ย สามกิโลร่างกายยังเปี้ยครับไม่เสียชื่อครูพละเก่าครับ
ทางนี้ค่ะทางนี้
ยังอยู่ในกลุ่มรองท่านแรกอยู่นะครับยังรับเหรียญในทุกประเภทอยู่ครับ
ครับตอนนี้คนแรกเข้าไปแล้ว
แค่คนแรก
ครับอ้าวเดินเลยครับเอาน้ำเอาน้ำได้ครับ เอาไปเอาเหรียญเลยครับ รับเหรียญเลยครับ
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
คนที่สองให้วิ่งต่อเลยครับอ่ามา โอ้สุดยอดครับ นักวิ่งที่น่าจะอายุ น้อยที่สุดในวันนี้น่าจะประมาณไม่ประมาณสองขวบกว่าๆนะครับที่คุณแม่พามาวิ่งนะครับตอนสตาร์ทสามกิโลเมตรอ้าวเข้าเส้นชัยเลยครับ
เขาเส้นใจให้ตรงประเภทตนเองเลยนะครับชื่นชมมากๆ
โอ้ตอนนี้ ขณะนี้เวลาหกนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ บางคน มีนักวิ่งวิ่งน้อยร้อยรูปนะครับ วิ่งน้อยร้อยรูปก็มี
ไป
พูดไปแล้ว
พูดอีกหน่อยไม่ได้นี้
อ้าว วันนี้วันนี้เวลาไม่ดีนะวันนี้
เท่าไหร่พี่
ปาไปเกือบชั่วโมงแล้ววันนี้
อืม
แตกยับครับ
เดี๋ยว
ตอนวิ่งอากาศมันอ้าวครับ กลับตัวกิโลที่สี่ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว ต้องกลับไปซ้อมใหม่ครับ
สู้ๆ พี่ป้องครับเวลา
วันนี้ไม่ได้วิ่งครับมาดูมาเชียร์เพื่อนๆก็เลยเห็น
อ๋อ กอง
ข้างบนนี่คนแน่นนะมันแบบว่า
กอง
พอพอทุกระยะมารวมกันแล้วแบบ สิบเคหาแรงวิ่งยากนิดนึง เป็นไปได้ก็อยากให้ผู้จัดงานลอง ช่วย ช่วยจัดการตรงนี้นิดนึงครับ
ปูน
อันนี้อันนี้สัมภาษณ์หรือเปล่าครับ
ขอ
สดๆเลยครับ
อัครสุกินะคะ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 
เชิญเลยครับโค้ชท็อปพูดหน่อย
อันนี้เอาสัมภาษณ์อีกเหรอ
จริง จริง สัมภาษณ์คุยหน่อยค่ะ
คุยหน่อยคุยหน่อย
คุยคุยเลยครับ
เออวันนี้วิ่งกี่นาทีคะ
วิ่ง วูบครับวันนี้วูบ
โอ้ย
วูบทุกวันเลย
วูบใช้เวลากี่นาทีคะคุณ
จำไม่ได้ครับเฮสสามห้าเก้าครับเมื่อกี้ก็
เก้า
ตอนไปไปกลับตัวครั้งแรกก็คือ
เยี่ยมเลย
ชิปอันนี้เขายังเตรียมไม่ทัน
ครับผม
กลับตัวห้ากิโลเขายังเตรียมไม่ทัน
คิดดูว่าเร็วเกิน
โอ้โห
ไปเร็วเกิน
ไปถึงเขาตกใจเอ้ามาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ผลการแข่งขันการวิ่ง ประเภทฟันรันระยะห้ากิโลเมตร
แล้วก็กลับตัว มากลับตัวก่อนกลับตัวห้าโลกลับตัวก่อนแล้วเขาเรียกว่าไปกลับตัวตรงนู้น วิ่งกลับไป
ประเภทชาย
วิ่งกลับไป
ลำดับที่หนึ่ง
ครับ
ขอบคุณครับ
นายกฤษณภพศรีห
เสียเวลาไปนิดนึง
วงศ์
โอ้โหพี่หนอมติดอันดับเท่าไหร่ครับ อันดับเท่าไหร่ครับพี่ เอาสิบสุดยอดสุด
อ่าหกสิบครับ
โอ้โค้ชภูมิพูดอะไรสักหน่อยได้ไหมครับ
ก็วันนี้สนุกมากครับเป็นงาน ที่ดีที่สุด ใน Buriram
ก่อนวิ่งร้อนครับวิ่งเสร็จตอนนี้หนาวแล้ว
<laughs>
อากาศ
โอ้ได้เหรียญเต็มเลยเนี่ย โอ้โห พี่ปองครับ
บรรยากาศดีครับ มัน มันได้ได้ได้บรรยากาศต่างจากแบบที่วิ่งในเมืองเนาะ
เป็นงานที่ดีครับครับก็ทำเวลาได้ดีอยู่ครับถือว่าเป็น new พี บี เลยก็ได้
เท่าไหร่ครับพี่เวลาตอนนี้ที่ทำได้
เหมือนได้เหมือนได้วิ่งอ่ะดู
อยู่ที่เพจสาม สี่สี่ครับ ปกติวิ่งสามห้าศูนย์ ได้ดีอยู่ครับ
พี่ครับ
บรรยากาศดีครับวันนี้ครับ ยอด สบายตรงนี้สบายสบายกว่าปกติ เยี่ยมครับ
น้องๆน่ารัก
บรรยากาศดีครับเออ ทางไม่ค่อยดี กันเกือบ
อย่าให้ภรรยามาเห็นนะ น้องๆน่ารักมากเลย
สาวๆเยอะมากครับวันนี้
โอ้โหหลังจาก
ใครไม่มาพลาด
<laughs> ใครไม่มาผิดหวังใช่ไหมงานนี้ ดูบรรยากาศนะครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงพี่สวัสดีครับ
ดีครับ
ไม่ค่ะอันนี้หนึ่งไม่ค่ะอันนี้หนึ่ง
ผลการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอนระยะ สิบ กิโลเมตร ประเภทชาย ลำดับที่หนึ่ง คุณนพรัตน์เพียสันเทีย
ขอกราบเรียนเชิญท่านดรกฤษณมูลบอลผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา Buriram ท่านประธานในพิธีของเราได้มอบรางวัล ชนะเลิศอันดับหนึ่งในระยะ มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตรนะคะ วิ่งได้ไง สิบ กิโล สามสิบ นาทีกว่าๆเองอะวิ่งได้ไง สิบ กิโล สามสิบ นาทีกว่าๆเองอะ
ลำดับที่สองครับคุณประสิทธิ์ประกอบเลิศ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านสุใจอ่อนเดชานะคะท่านได้มอบถ้วยรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ลำดับที่สามครับคุณณัฐพลใหญ่กระโทก
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านว่าที่พันตรีสุพจนานุกูลค่ะได้มอบถ้วยรางวัลให้กับนักกีฬานักวิ่งของเราค่ะ
ลำดับที่สี่ คุณอานนท์เชื้อม่วง
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านชาตรีอัครสุขบุตรนะคะท่านได้ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลให้กับนักนักวิ่งของเรา
ลำดับที่ห้าคุณกิติกวินสุวรรณกูล
ค่ะกราบเรียนเชิญท่านภูวนาถยุพานวิทย์นะคะท่านได้มอบถ้วยรางวัลให้กับนักวิ่งของเรา
ลำดับที่เจ็ดคุณณัฐพลการเพียรครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านสุภชัยภาสกานนท์ค่ะ ได้มอบถ้วย
ลำดับที่แปดคุณภูวิทย์ดวงจันทาครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านสุดใจอ่อนฤชาค่ะ
ลำดับที่เก้าคุณณัฐพงษ์อ่อนวาทีครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านว่าที่พันตรีสุพจนานุกูลค่ะ แฟนคลับเยอะเลยท่านนี้นะคะ
และลำดับที่สิบคุณวุฒิชัยพลไทยสงฆ์ครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านชาตรี อัครสุขผลนะคะ
ครับผมเรียนเชิญถ่ายภาพครับ
เชิญถ่ายภาพด้านหน้าค่ะ ชื่นชมทุกท่านจริงๆเลยนะคะท่านต้องซ้อมสม่ำเสมอ
ลำดับที่เจ็ดคุณณัฐพลการเพียรครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านสุภชัยภาสกานนท์ค่ะ ได้มอบถ้วย
ลำดับที่แปดคุณภูวิทย์ดวงจันทาครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านสุดใจอ่อนฤชาค่ะ
ลำดับที่เก้าคุณณัฐพงษ์อ่อนวาทีครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านว่าที่พันตรีสุพจนานุกูลค่ะ แฟนคลับเยอะเลยท่านนี้นะคะ
และลำดับที่สิบคุณวุฒิชัยพลไทยสงฆ์ครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านชาตรี อัครสุขผลนะคะ
ครับผมเรียนเชิญถ่ายภาพครับ
เชิญถ่ายภาพด้านหน้าค่ะ ชื่นชมทุกท่านจริงๆเลยค่ะท่านต้องซ้อมสม่ำเสมอค่ะที่หนึ่งฟันรันนะคะสุดยอดมากเลยค่ะ แสดงความ
ส่งกับนักวิ่งทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะประเภทหญิงนะคะ
ครับผมผ่อนระยะสิบกิโลเมตรนะครับ ลำดับที่หนึ่ง คุณกฤชพันธ์ชาติบัญชาพรครับ
ค่ะและขอกราบเรียนเชิญท่านดรกฤษ ละมูลมรนะคะได้มอบถ้วยรางวัลชนะเลิศ สิบกิโลเมตรประเภทหญิงของเรานะคะ
ผู้หญิงนี่ ทีมผู้หญิงนี่อยู่ที่ไหนนะที่หนึ่ง
น่าจะนอนดินแดง
เหรอ
ไม่แน่นะคะสถิติใหม่ที่จะเกิดขึ้น Buriram มาราธอนในปีหน้านี้นะคะ
สถิติใหม่ห่างกันเยอะไหม ห่างกันเยอะไหม
นาทีนึง
อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ
ครับผม
เราส่งกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ
ลำดับที่สองครับคุณนันนลินจึงวิวัฒนาพรครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านภูวนาถยุพานวิทย์นะคะ ตัวแทนมอบถ้วย ครั้งนี้ค่ะ
ลำดับที่สามคุณณภัทรทิพยธนามาศครับ ขออภัยครับคุณณภัทรทิพธนามาศครับผม
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านสุภชัยภัสกานนท์นะคะได้มอบ ถ้วยให้กับ นักวิ่งของเราค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ
ครับตอนนี้ลำดับที่สามแล้วนะครับ ลำดับที่สี่ครับคุณจุไรรัตน์ชมวันครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านสุดใจอ่อนลือชาค่ะได้เป็นตัวแทนมอบถ้วยรางวัลในครั้งนี้นะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะถ้าภาษาบ้านดิฉันก็สะออนมากเลย
ครับ
เก่งมาก
ลำดับที่ห้าครับคุณพุทธิชาสะโมครับ
ค่ะกับเชิญท่านสุพจน์ธนานุกูลค่ะ
ครับเชิญถ่ายภาพชุดแรกครับผม
ค่ะขอเชิญถ่ายภาพชุดชุดแรกนะคะเชิญด้านหน้าเวทีค่ะ
เรียนเชิญคุณอุไรวรรณวอนเบิกครับ
ค่ะแล้วขอเรียนเชิญท่านชาตรีอัครสุขบุตรนะคะท่านได้มอบถ้วยให้กับนักวิ่งของเราค่ะ
ลำดับที่เจ็ดนะครับคุณมันธนาเทียนวันครับ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านภูวนาถยุพานวิทย์นะคะได้เป็นตัวแทนมอบ ถ้วยให้กับนักวิ่งของเราค่ะ สุดยอดทุกท่านจริงๆเลยนะคะ
ลำดับที่แปดครับ คุณสรุดาดีใจครับ
สนค่ะสนสพม Buriram ของกับเรียนเชิญท่านดรกิตละมูลมรนะคะได้มอบถ้วยให้กับ ค่ะ น้องสรุดานี่ฉายาแรคคูนน้อยเร็วมาก สุขภาพแข็งแรงสุดๆค่ะ
ครับและลำดับที่เก้าครับคุณนงลักษณ์ทาประโคนเชิญครับ
ค่ะขอ กราบเรียนเชิญท่านสุภชัยภัสกานนท์ค่ะได้มอบถ้วยค่ะ
ประชาสัมพันธ์ถึงนักนักวิ่งที่รับถ้วยไปเมื่อสักครู่ทุกประเภทนะครับอาจจะมีการถ่ายภาพหมู่รวมอีกครั้งหนึ่ง เรียนเชิญท่านเตรียมความพร้อมถ่ายภาพหมู่รวมทุกประเภทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับครบแล้วครับ อำนวยกิจครับ
เยี่ยมมากเลยนะคะ ขอ เรียนเชิญท่านผอ.ชาตรี อัครสุขบุตรนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกี่วิทยาคมค่ะได้มอบถ้วยรางวัล ค่ะ
ลำดับที่สองครับคุณภัทรวดีสวิตรัมครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ ภูวนาถยุพานวิทย์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคมค่ะ
ลำดับที่สามคุณรสสุคนศรีสันดาครับ
สอนอใหม่นะคะ <laughs> น้องแฟนสอนอใหม่ขอเรียนเชิญท่านผอ.สุพจน์ธนานุกูล ได้มอบถ้วยรางวัลนะคะ สอนอใหม่ของเราค่ะ ตัวเล็กจิ๋วแต่แข็งแรงมาก
ลำดับที่สี่ครับ คุณสำรวยโสภาครับ
ครูบอพอเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านบุญชัยโชยรำค่ะได้มอบ ถ้วยรางวัลนะคะ
ลำดับที่ห้าครับเด็กหญิงปันทิตามณีศรีครับ
ค่ะ ขอเชิญท่านสุภชัยภาสกานนท์นะคะได้มอบถ้วยรางวัลให้กับลำดับที่ห้าประเภทหญิงฟันรันค่ะ และขอเชิญนักวิ่งได้บันทึกภาพร่วมกับท่านประธานและท่านผู้บริหาร พร้อมกันค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะแรงจริงๆนะคะ
สุดยอดมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ทีมงานกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะคะ และก็น้องๆทีมงานสพม Buriram ทุกท่านค่ะที่ได้ เป็นคณะทำงานดำเนินงานในครั้งนี้รวมถึงผู้บริหารสถานศึกษา รองผู้บริหารสถานศึกษา คณะคุณครูทุกท่านนะคะ ถ้าไม่มีพวกท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้และอยู่ณที่แห่งนี้งานวันนี้ไม่สำเร็จค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ